เคลื่อนไหวสั้นๆ หลัง ต้องบอกว่าล่าสุด ได๋ ไดอาน่าพิธีกรดังนั้น ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆหลัง ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรียกเลิกกลับไทย เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยของตระกูลชินวัตรที่ยาวนานแต่แล้วอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศข่าวดี ทักษิณกลับไทย 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง เนื่องในวันเกิดอายุ 74 ปีท่ามกลางความยินดีคอมเมนต์สนั่นอินสตาแกรม และล่าสุดก็ทำเอาร้อนระอุโซเชียลเมื่อนายชูวิทย์ได้กล่าวถึงทักษิณยกเลิกกลับไทย โดยระบุข้อความว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทย สถานการณ์เปลี่ยน สัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อีกทั้งยังคอมเมนต์เป็นเนื้อเพลงไว้ใจของอำพลลำพูน พร้อมติดแฮชแท็กโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และล่าสุด ได๋ ไดอาน่า พิธีกรดังนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆหลัง ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียกเลิกกลับไทย โดยเธอนั้นได้โพสต์ว่าทั้งหมดก็แค่เกม และคอมเมนต์ว่ายิ่งเข้าใจยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งกว่าเข้าใจเลยไม่เข้าใจว่าทำไมรอดูนะว่าแม่นเหมือนตอนทำนายโควิดไหม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย